โอ้ยปวดเหลือเกิน ข้อเข่าก็ไม่ค่อยดี หยุดทนทุกข์ทรมานกับอาการปวดตามร่างกาย เราขอแนะนำผลิตภัณฑ์น้ำมันงาดำชมัยพร ปวดสะโพกร้าวลงขา กระดูกทับเส้นมือเท้าชาเอ็นอักเสบข้อเสื่อมเพียงวันละสองแคปซูล
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
ก่อนนอน บำรุงร่างกาย ลดความดันโลหิต บำรุงสายตา ลดไขมันในเลือด รีบทานบำรุงก่อนอาการปวดจะลุกลาม จนสายเกินแก้ ได้รับการรับรองจากองค์กรอาหารและยา ปลอดภัย ไม่ก่อให้เกิดการตกค้างในร่างกาย โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งในราคาเพียง สองร้อยเก้าสิบ บาท โทรด่วนหาเราตอนนี้ ศูนย์ เก้า สี่สี่สองหกหกเก้าสี่เจ็ดและศูนย์
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม
แปด หก สอง หนึ่ง ห้า สาม หก เก้า สาม อย่าลืม บำรุงข้อ บำรุงร่างกาย ต้องน้ำมันงาดำชมัยพร น้ำมันงาดำชมัยพร เท่านั้นครับ